ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกับเทพพยากรณ์ประจำวันพุธที่ 24 สิงหาคมนะครับเมื่อคืนนี้ทองคำนะครับได้ ปิดเป็นแท่งเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับดูเหมือนว่าทองคำจะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับทองคำจะสามารถไปต่อได้หรือไม่คลิปนี้สำคัญมากนะครับต้องดูกันนะครับ เมื่อวานนี้นะครับทองคำนะครับได้ปิดเป็นแท่งเขียวนะครับดูเหมือนว่าทองคำจะเล่นอยู่ในกรอบบริเวณเส้นสีแดงบริเวณนี้นะครับ อยู่ที่บริเวณ 1,752 เหรียญต่อทรอยออนซ์แล้วก็ 1,725 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับ เป้าบริเวณนี้นะครับคิดว่าน่าจะมีการ sideway ออกข้างนะครับ เหมือนกับบริเวณช่วงนี้นะครับ ผมชวงให้ดูนะครับ ทั้งซ้ายและก็ขวานะครับน่าจะคล้ายๆกันครับ และทองคำนะครับถ้าเกิดผ่านต้านบริเวณ 1,752 เหรียญต่อทรอยออนซ์ไปได้นะครับก็น่าที่จะไปทดสอบที่บริเวณเส้นเหลืองเส้นนี้ครับ 1,775 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับเป็นแนวต้านถัดไปนะครับ เห็นไหมครับ บริเวณด้านบนบริเวณนี้นะฮะวงกลมสีชมพูนะครับ และคิดว่าเป้าการขึ้น สูงสุดของการ rebound ครั้งนี้นะครับน่าจะอยู่ที่บริเวณเส้นเขียวบริเวณนี้นะครับอยู่ที่บริเวณ 1,806 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับ ตรงนี้นะฮะ เป็นแนวต้านสำคัญ มากๆเลยนะครับคิดว่าทองคำการ rebound ครั้งนี้ จุดสูงสุดนะครับก็น่าที่จะอยู่ที่บริเวณ 1,806 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับ บริเวณเส้นเขียวบริเวณนี้นะฮะ1806 เหรียญต่อทรอยออนซ์ครับ เรามาดู indicator กันนะครับ RSI นะครับยังเป็นสัญญาณ bearish momentum อยู่นะครับส่วน Stochastic ก็เช่นเดียวกันนะครับยังอยู่โซนด้านล่างอยู่และที่สำคัญนะครับ MACD นะฮะ histogram นะครับอยู่ด้านล่างนะฮะส่วน Signal Line นะครับก็อยู่เหนือเส้นของ histogram นะครับบ่งบอกว่าเป็นสัญญาณ sideway อยู่ครับ เรามาดูทองคำกราฟราย 4 ชั่วโมงกันบ้างนะครับตอนนี้ทองคำนะฮะเห็นไหมครับดูเหมือนว่าจะผ่านต้านบริเวณเส้นสีแดงบริเวณนี้ขึ้นมาได้แล้วนะครับ และเป้าถัดไปของทองคำนะครับ น่าจะอยู่ที่บริเวณ เส้นสีเขียวบริเวณนี้นะครับ อยู่ที่บริเวณ 1,760 เหรียญนะครับ เห็นไหมฮะ บริเวณนี้เป็นแนวต้านสำคัญ อีกต้านหนึ่งนะครับ 1,760 เหรียญนะครับ และถ้าเกิดว่าผ่านเส้นสีเขียวไปได้นะครับ ทองคำนะครับก็จะเล่นอยู่ในกรอบบริเวณ สีเทาบริเวณนี้นะฮะอยู่ที่บริเวณ 1,787 เหรียญต่อทรอยออนซ์ถึง 1,760 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับ นี่คือเป้าถัดไปของทองคำนะครับ ถ้าเกิดว่าสามารถผ่านบริเวณเส้นสีเขียวนี้ขึ้นไปได้ ก็จะไปทดสอบที่บริเวณเส้นสีแดงบริเวณนี้นะครับ อยู่ที่บริเวณนะครับ 1,787 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับ ถ้าเกิดท่านใดนะครับสนใจติดตามราคาทองอย่างเจาะลึกและใกล้ชิดนะครับ ตอนนี้ทีมเทพยากรกำลังเปิดห้องพิเศษอยู่นะครับ ท่านสามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ